เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินการขอมีหรือขอเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวรจนาเวียงเลิศ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนนิคมสร้างตนเอง 8 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้ดิฉันขอนำเสนอสภาพปัญหาและที่มาของแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ดังนี้ค่ะ จากที่ดิฉันได้ให้นักเรียนเขียนตามคำบอกในแต่ละวัน วันละ 10 คำ โดยใช้คำในบัญชีคำพื้นฐานของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ใน 1 ปีการศึกษาที่ผ่านมา แล้วสังเกตพบว่านักเรียนจะเขียนและอ่านคำไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราในภาษาไทย ซึ่งมีอยู่ 4 มาตราด้วยกัน คือ แม่กล แม่กก แม่กบ และแม่กดค่ะ ซึ่งเรื่องที่ดิฉันนำมาจัดกิจกรรมการเรียนรู้นั่นก็คือเรื่อง แม่กกพกความรู้ ในแผนการจัดการเรียนรู้ของดิฉัน ดิฉันจะใช้การจัดการเรียนรู้โดยใช้สมองเป็นฐาน Brain Based Learning และเน้นการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ซึ่งผู้เรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และได้เรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราที่ดิฉันได้เลือกมา ในการพัฒนาให้เกิดทักษะการเขียนและการอ่าน ทั้งสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนรู้ นี่ก็คือสภาพปัญหาหลักๆเลยที่ดิฉันได้วิเคราะห์และสังเคราะห์ว่าเด็กจะต้องอ่านได้ เขียนได้เพื่อนำไปพัฒนาให้ดีขึ้น ในเรื่องของการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และการสื่อสารนั่นเองนะคะ ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงเป็นที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ในเรื่อง แม่กกพกความรู้ค่ะ ในส่วนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยเรื่อง แม่กกพกความรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จะเริ่มจากขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูผู้สอนได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียนนะคะ โดยครูให้นักเรียนปรบมือ 3 ชุดนะคะ หลังจากนั้นครูทบทวนบทเรียนจากเนื้อหาในชั่วโมงที่ผ่านมา และครูได้นำเพลงมาเร้าความสนใจของนักเรียน เป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และตื่นเต้นก่อนที่จะทำการเรียนการสอน ผู้เรียนได้มีการตอบคำถาม และแสดงความคิดเห็นจากเนื้อเพลงที่ได้ฟังและร้องค่ะ ต่อมาเป็นกิจกรรมขั้นเสนอความรู้ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ความหมายลักษณะของมาตรากก โดยครูใช้สื่อ PowerPoint ประกอบการอธิบายความรู้ ซึ่งให้นักเรียนมีส่วนร่วม โดยการให้นักเรียนสะกดอ่านคำมาตรากกนะคะ เมื่อครูและนักเรียนได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้คำมาตรากกแล้ว ต่อมาขั้นลงมือเรียนรู้ ผู้เรียนทำกิจกรรมเล่นเกม ชื่อเกมว่าแม่กกอยู่ไหน โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม กลุ่มละ 3 คน แล้วให้เด็กแต่ละคนเด็กแต่ละกลุ่มนะคะ แข่งขันหาคำมาตรากกในตะกร้า แล้วนำไปติดบนกระดานให้ได้มากที่สุดนะคะ โดยครูจะกำหนดเวลาให้ภายใน 1 นาทีสำหรับผู้ชนะครูก็ได้มีการให้คะแนนเสริมแรงทางบวกนะคะ จะเป็นตามลำดับของแต่ละกลุ่มนั่นเองค่ะ จากนั้นขั้นสรุปความรู้ ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม โดยคละกลุ่มนักเรียนออกเป็นเด็กเก่ง ปานกลาง และอ่อน เพื่อที่นักเรียนจะได้ช่วยเหลือกันระหว่างทำกิจกรรมนะคะ ครูให้นักเรียนช่วยกันออกแบบแผนผังความคิดเรื่องมาตรากก และอธิบายความรู้เพิ่มเติม นักเรียนได้ออกมานำเสนอผลงานของกลุ่มตัวเอง จากการทำกิจกรรมนี้ทำให้นักเรียนรู้ว่า นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาของบทเรียนมากน้อยเพียงใดนะคะ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญ ความสามัคคีกัน การวางแผนร่วมกันทำงานจนสำเร็จที่ได้รับมอบหมาย และกล้าที่จะออกมานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียนค่ะ และขั้นสุดท้ายเป็นขั้นตอนการประยุกต์ใช้ความรู้ ผู้เรียนจะได้สรุปกิจกรรมที่ทำมาทั้งหมด และสรุปความรู้ร่วมกันกับครูค่ะ จากนั้นครูจะมอบหมายภาระงานให้นักเรียนทำเป็นรายบุคคล ใบงานเรื่องเติมตัวสะกดแม่กก เพื่อเป็นการติดตามนักเรียนรายบุคคลว่า หลังจากได้เรียนรู้จากการฟัง การอ่าน การทำกิจกรรมกลุ่มแล้ว นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยเพียงใดนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จแล้วเรียบร้อย ให้นักเรียนร่วมกันเฉลยใบงานด้วยตนเองค่ะ ผลจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์จากการเรียนรู้สะท้อนถึงเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ที่กำหนดไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง แม่กกพกความรู้ดังนี้ค่ะ 1. จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านความรู้นะคะ นักเรียนบอกลักษณะคำมาตรากกได้ โดยดูผลลัพธ์จากการเรียนรู้จากการตอบคำถาม ความสนใจในการเรียนรู้ และก็การมีส่วนร่วมระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และมีผลคะแนนที่ผ่านเกณฑ์ในระดับดีมากค่ะ 2. จุดประสงค์การเรียนรู้ด้านทักษะและกระบวนการ นักเรียนอ่านและเขียนคำมาตรากกได้ โดยดูผลลัพธ์ทางการเรียนรู้จากการทำงานกลุ่มของนักเรียน และมีนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีขึ้นไปค่ะ และดูผลลัพธ์ทางการเรียนรู้จากที่นักเรียนสามารถลงมือปฏิบัติทำใบงานด้วยตนเอง และมีผลคะแนนที่ผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีขึ้นไปค่ะ ดูจากแบบบันทึกคะแนนใบงานเรื่องเติมตัวสะกดแม่กกค่ะ และ 3. จุดประสงค์การเรียนรู้ด้าน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนใฝ่เรียนรู้และมีความมุ่งมั่นในการทำงาน นักเรียนตั้งใจเรียนเอาใจใส่ในเวลาเรียน มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และมีผลคะแนนผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับดีขึ้นไปค่ะ จากแบบบันทึกการคะแนนการสังเกตคุณลักษณะด้านใฝ่การเรียนรู้ และมุ่งมั่นในการทำงานค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำจบการนำเสนอ สภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ